บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนช่างแอร์ในตำนาน
โอ้ยตายแล้วทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ยตายแล้ว โอ้ใจอ้วนดูสินี่มีความสุขอะไรนักหนาเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วฮะ
โอ้ก็ต้องถามให้มันเย็นสิแอร์มันก็เสีย
แล้วโทรไปตามช่างแอร์หรือยังอ่ะ
ก็โทรไปแล้วมันไม่มาสักทีแล้วก็แก้ผ้าขายให้มันแล้วรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ลูกค้าบ่นตายซะอย่างนี้อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออต้องขอโทษก่อนเลยนะคะพอดีที่ร้านแอร์เสียค่ะอากาศจะร้อนหน่อยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรคนอย่างผมมาเย็นที่ใจใช่ใบหน้า
โอ้ยป๋ารับอะไรดีคะ
ขอต่อว่าหน่อยนะ
เอาจะต่อว่าร้านเราเรื่องอะไรอ่ะ
คราวที่แล้วอ่ะซื้อยาสีฟันไปบอกว่าสูตรเกลือไง
อ่า
เอาไปหมักหมูไม่เห็นเค็มเลย
บะ ซื้อยาสีฟันไปหมักหมู
จ้ะ
โอ้ตามสบายแต่ว่าคุณอยากได้อะไรก็หยิบมาเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ปัญญาอ่อนดูสิเนี่ย
โง่ด้วย
อ่า น่าจะไปหมักอะไรกันซื้อเธอเยอะเชียว
เอาไปกินได้นะคะ กินได้หมดเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่าตรงนี้นะคะ สองร้อยสิบห้าบาทค่ะ
ไม่มีเงินสดมานะครับผมจ่ายด้วยสแตมป์ได้ไหม
อ่ายินดีค่ะร้านเราอะรับสแตมป์ค่ะ
นี่ครับ
นี่อะไรของแกเนี่ยไอเหยินสแตมป์อะไรเนี่ย
อ่ะแล้วเนี่ยใคร
น้องสแตมป์
อ่าใช่เบิร์ดเวลาก็จ่ายด้วยสแตมป์ไง
สแตม สแตมที่ให้ไปอะสแตมเป็นดวงดวงค่ะไม่ใช่นักร้องชื่อสแตมปัญญาอ่อนหรือเปล่า
โอ้ย
ไปเลยออกจากร้านกูไปเลยไปออกจากร้านกูไปเลยไปไปไป
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ขอขอสแตมป์คืนนี้ไปร้านอื่น
เดี๋ยวมาเฟี้ยงหัวแตกออกไปเลย
เอาไป
บ้าปะเนี่ยหยิบของก็ต้องเอาไปวางอีก
สวัสดีครับ
พอรูปเหรียญ
รูปหล่อครับผม
โอ้หล่อจังเลยอ่ะ
หล่อจังเลยอ่ะ
ประธานโทษนะฮะ
โอ้
นี่คือพวก ไม้ป่าเดียวกันป่ะฮะ
อืมเออแต่ว่าแล้วคือ
ใช่ป่ะฮะ อย่าครับอย่าครับผมไม่ชอบฮะ เดี๋ยวก็ต่อยเบ้าตาแตกเลยฮะ
เอ อโทษครับ
ผมไม่ชอบครับผม
โอ้โหผมก็เกลียดกระเทยเหมือนกันครับ
ดีครับดี
โอ้โห
เฮ้ยพี่แป๊บนึงนะพี่เฮ้ยทำไมแอร์ร้านนี้มันเสียหรือเปล่าพี่
อ่า พอดีแอร์เสีย
ร้านร้อนมากเลยฮะ
ก็ต้องขอโทษ
ใช่แอร์มันเสียหน่อยครับ
พอดีโทรไปแล้วช่างยังไม่มาเลยอะต้องขอโทษนะ
อย่าสะเดะสะเด้ง เดี๋ยวก็เตะเลย
โอ้ยอยากได้อะไรอากาศร้อนอย่างนี้อยากกินอะไรดีอะ ขอบคุณอ่ะ
โอ้ย เราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ครับ
เราโอ้โห
ได้ฮะ
อ
โอืเค
ม โอ้โหไปทำจากไหนมาเนี่ย
ออกกำลังกายครับผม
ไม่ใช่ตุ่มเนี่ยเอามาจากไหนยุงกัดเหรอ ตุ่มมาตุ่มเยอะมากอ่ะเอาไว้รองน้ำเหรอ
ไอ้พี่ผมคือผู้ชายเต็มร้อยครับพี่
ก็รู้
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเรา
แมนแมนเต็มตัว ต้องแบบนี้นี่ของจริง
ใช่ผู้ชาย
แมนเต็มตัว
ผู้ชายเหมือนกัน
มึงกับตัวดีไงเนี่ย แป๊บนึงพี่ผมร้อนมากเลยฮะ
ดื่มน้ำให้ใจเย็นก่อนนะ
เฮ้ย
อีโอ้ดูดิเสื้อผ้ายังหอมเลยอ่ะ
อืมหล่อ
มีน้ำเปล่าขายไหมพี่
อืมฮะ
อากาศในนี้ร้อนมากเลยอ่ะพี่
อ่าใช่
เครียดว่ะ
เฮ้ยอ้าว ตายแล้ว โอ้ยคุณอะไรอ่ะ โอ้ยนะพอโดนน้ำนะดูสิซิกแพคขึ้นเต็มเลยอ่ะ
เซ็กซี่มากเลย
ช่วยช่วยนะอืม
ผู้ชายเหมือนกันไม่เป็นไร
โอ้ทำเขาอีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออเป็นลมมาค่ะเป็นลม
ผมเกลียดกันเทยอย่าพี่อย่าอย่าอย่า
อย่าทำเขา
ไม่ชอบ
อย่าทำเขา
นี่เปียกหมดเลย
พี่ครับ
ฮะ
ร้านพี่เนี่ยมีผ้าเช็ดตัวขายไหมพี่ ผมเริ่ม หนาวหนาวแล้ว
ไม่มีแอร์จะหนาวได้ไง
บางทีผมผมเองก็เล่นเยอะไปครับพี่
วิช่างแอร์มาหรือยังอ่ะพี่อ้วน
ก็นั่นน่ะสิเพราะรูปหล่อเขาร้อนจะ
ลูกค้า วิ
ใครคะเนี่ย
ผมซ่อมแอร์ฮะ
ซ่อมแอร์
ครับ
พี่เป็นช่างแอร์เหรอ อืมนี่แอร์อยู่ตรงนี้จ้าแอร์เสียตั้งนานแล้วอะ
ใช่
ช่วยซ่อมให้หน่อยนะ
ได้ฮะ
อืม
น่ารักอ่ะ
แอร์ที่ร้านน่ะมันตัวเล็กหน่อยนะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ช่างแอร์ในตำนาน
คุณคือบอลใช่ไหม
แพมเพิร์ส
เฮ้ย แพมเพิร์สเอง
อ่ะแพมเพิร์สโอ้โห
แป๊บนึงนะครับผม คุณคือบอลใช่ไหม คือเขาเนี่ย เป็นเพื่อนผมครับผมตั้งแต่สมัยเรียนช่างด้วยกันนะครับ
ช่วยหน่อยนะช่วยซ่อมหน่อยนะคะ ช่างแอร์ค่ะ
คุณครับคุณครับ
อะไร
ออกไปครับ
ทำไมฉันไม่ออกกันที่ช่างแอร์ฉันน่ะ
ทำไมล่ะไม่ไม่เกี่ยวเธอเกลียดเธอเกลียดพวกแกพวกนี้เขาไม่ได้รังเกียจนี่เธอจะมายุ่งอะไรกับพวกฉันยะ
ใช่ อืม
แต่นี่คือเพื่อนเก่าของผม
ก็เพื่อนเก่ากับฉันสิผัวใหม่ฉันจะทำไมเหรอ
อ่า
ออกไปนางอ้วน
ฉันไม่ออกทำไมเหรอ
นางชะนีป่าออกไปเดี๋ยวนี้
อะไรหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วอะไร ทำไม ทำไม
เอาละอีน้อยเอาเลย
ทำไมทำไม
เดี๋ยว ในบทเนี่ยพี่ต้องเป็นกระเทยดิ เนี่ยซ้อมผมจังเลยอ่ะพี่ ขอบอกตรงๆเลยนะเว้ย
แพมเพิร์ส
ฉันไม่เคยลืมเลยว่ะ ความหลังของเราที่ลงกึงอ่ะ
ลงกึง
เอ้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่จะมาทำอะไรในร้านพวกเราเนี่ย
แพมเพิร์สจำได้ไหม
คิดถึงนายว่ะ
นี่ไง
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เอ้ย
ท่อแอร์
ท่อแอร์
ที่แกให้ฉันกินยังอยู่เลย
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นกลิ่นของนายแล้วแหละ
ที่แท้ก็อีเก้งเหมือนกัน
ทั้งเก้งทั้งกวางเลยออกไปจากนอกร้านฉันเลยไป
ไปซวย
ออกไปเลยออกไปเลยไปทำบัตรสีบัตรเถลิงกันข้างนอกเลยไป
ไป
ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป โอ้ยต้องทำบุญร้านใหญ่แล้วเนี่ยมาทำอะไรกันอย่างนี้
ใช่
เอ่อแอร์ที่จะให้ผมซ่อมอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
แกมา
ผมไม่เล็กนะครับ
กูยังไม่ได้ถาม มาทำอะไรเนี่ย
มาซ่อมแอร์ครับ
ซ่อมหน้ามึงก่อนดีกว่าไหม